สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านหนองคูตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ปูนทางบนกะไปบ้านหนองคูนะครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหนะครับ สิหมานหรือบ่หมานจังใดครับพี่น้องครับ มาล่อรุ่นกันครับ บ้านหนองคูตำบลธาตุอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ เอานี่ละหมองนี่ละครับหมองท่อน้ำไหลนี่ละครับพี่น้องครับ มาล่อรุ่นกันนะครับ หมานหรือบ่หมานเฮามารอรุ่นกันครับพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ หว่านแหแตกดีครับพี่น้องครับ หว่านแหแตกงามครับพี่น้องครับ เอาละมารอรุ่นกันครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ก็ชาวบ้านเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้ว เอาละครับพี่น้องครับมารอรุ่นกันนะครับห่าวมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเลี้ยวแล้วละ
ยังไงครับนั่นเน่ถืออยู่ตัวนั้น ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวพี่น้องได้อยู่ครับอ้าวเดี๋ยวมารอรุ่นเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาหยังแน่ได้อยู่นะครับ พี่น้องครับ เอาล่ะครับพี่น้องครับได้อยู่ครับ
โอ้สามตัวสี่
โอ้นั่นตัวใหญ่เติบตัวนั้นปลาเข็งบ่หรือปลาหยังตัวนั้นใหญ่ๆ
ขาว
ปลาขาวบ่ครับอืมหมานอยู่ครับพี่น้องครับ เออสี่หาตัวอยู่หมานอยู่ครับพี่น้องครับ บ้านหนองคู ตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่เติบเนาะตัวนั้นเนาะ โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องครับ หมานหมานครับนี่แหละครับเป็นวิธีการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ ของชาวอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้เพิ่นมาหว่านแหนะครับ พี่น้องครับทำมาหากินนะครับ อยู่บ้านหนองคูตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ